วันนี้เราอภิปรายกันค่ะ เรามีโครงการละลดเลิกอบายมุขในช่วงนี้กัน แต่จะละลดเลิกอบายมุขได้ยังไง ในเมื่อเมืองไทยยังเป็นอย่างนี้
เนี่ยผมว่าผมแต่งตัวดีแล้วนะครับวันนี้กลายเป็นตัวประหลาดในรายการไปได้ยังไงไม่ทราบนะฮะ นี่เขารวมหัวกันที่จะหลอกผมมานะฮะ ให้ผมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ คำว่า อบายมุขเนี่ยผมคิดว่ามันหมายถึงสิ่งซึ่งทำให้เราเสียเงินเสียเวลาเสียสุขภาพโดยไม่ได้อะไรเลยนอกจากความสุขชั่วแล่น แล้วเขาบอกว่าจะละลดได้อย่างไรถ้าเมืองไทยเป็นอย่างนี้นะตัวอย่างอย่างเช่นเราเนี่ยเป็นคนที่อยากจะเข้าวัดเนี่ยสมมุติว่าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยถามว่าระหว่างวัดกับสถานอาบอบนวดเนี่ยอะไรหาง่ายกว่ากันครับนะฮะ เพราะอะไรครับคนเนี่ยมีนิสัยอยากลองอยากรู้อยากเด่นอย่างผมเนี่ยที่เสียผู้เสียคนไปเนี่ยเพราะอยากโก้เนี่ย สมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยนะครับผมเคยเป็นเด็กมาก่อนนะฮะไม่ใช่เกิดมาแล้วขนาดนี้เลยนะครับ ทำไมผมถึงติดบุหรี่งอมแงมมาจนป่านนี้ ก็ผมเห็นครูผมสูบท่าทางสง่างามมาก นะผมเห็นพระเอกหนังผมจำได้เลยภาพของพระเอกหนังนะครับ นะฮะยืนอยู่นะครับหนีบบุหรี่นะฮะท่านส.อาสนจินดาขอยกนามท่านด้วยความเคารพนะครับ นางยั่วมายั่วใหญ่เลยครับท่านก็ไม่ยอมท่านยืนเป็นพระเอกอยู่อย่างนั้นนะฮะเสร็จแล้วไปมานางยั่วฉีกเสื้อผ้ามานะฮะร้องเรียกให้คนบอกว่าพระเอกปั้ม คนออกมาจะกระทืบพระเอกพระเอกบอกดูที่เท่านี่ ปรากฏว่ามา บุหรี่นี่ช่วยชีวิตพระเอกได้นะ ผมก็เลยอยากเป็นพระเอกบ้างพยายามสูบ ใครที่เคยสูบบุหรี่คงรู้มวนแรกนี่โอ้โหแทบแย่ถ้ามาอาศัยความมานะพยายามจริงแล้วเนี่ยติดยาก
มีเพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ย เขาอยู่กองทะเบียนฮะ ทะเบียนสมรสฮะ
อ๋อ
นะฮะ ผมวันหนึ่งผมไปเที่ยวหาเพื่อนผม ก็มีคนคนหนึ่งฮะ ใส่เสื้อแจ็คเก็ต หน้าตาแหมแบบอาจารย์สุขุมเนี่ยนะฮะเท่ เดินอ้อแอ้แอ้เข้ามาเลยครับมาถึงปั๊บ หวัดดีนายทะเบียน ผมจะมาหย่า ภรรยาอย่างนี้ อีนางทิพย์เนี่ย เอาขวดเหล้าตั้งอีนางนี่มันไม่ดี ดูเลยครับทุกวันเนี่ยผมจะแย่แล้วทุกวันนี้ ดูสภาพผมนะครับผมต้องหย่าให้ได้ครับ เพื่อนผมก็คว้าปากกามาเอาครับคุณชื่ออะไร เอาภรรยาชื่อนางทิพย์นะนามสกุลเอานะนางทิพย์นะนางทิพย์ เขียนเสร็จยื่นให้ปั๊บ เขาก็พับใส่กระเป๋า ลานันเวียนเสร็จใส่เดิน หายไปเลยนะผมก็ข้องใจเพื่อนผมถามเฮ้ย ทำไมเฮ้ยทะเบียนนี่จดอย่างนี้ได้เลยวะเขาบอกเฮ้ยไอเนี่ยมันมาบ่อย มันมาบ่อย เดือนหนึ่งมันมาสัก3 ครั้งกูก็ต้องทำไอ้ทะเบียนสมรสปลอมให้มันเนี่ยไปถ่ายซีหลอกไว้เนี่ยเตรียมไว้ให้มันเลย เตรียมให้มันเลยเพราะเดือนหนึ่ง3 ครั้งบางเดือน4 ครั้งเดี๋ยวบางทีมันมาวันนี้ผมเอาเมียฝรั่งมา อย่าเมียฝรั่งควักออกมา easy เอาอีกแล้วเดี๋ยว easy มาเดี๋ยวอีแบ็กมาคือมาหย่าตลอดไอ้นี่เขาก็จดตลอด ดังนั้นผมว่าอบายมุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ย้อมใจนะครับ สมมติผมเป็นวัยรุ่นสมัยก่อนเวลาผมเหงาขึ้นมา อะไรไม่รู้อะต้องควักบุหรี่ขึ้นมาอัดกัน อาจารย์สุขุมนั่นเท่เพราะว่าอยากเป็นพระเอก แต่ผมนี่ประเภทเหงา อยากจินตนาการ เพราะเป็นคนเขียนรูปต้องการจินตนาการ ควักบุหรี่ขึ้นมาอัด ปล่อยใจให้มันไหล ผ่านไปเพื่อรับอะไรบางอย่างเข้ามาในใจ แหมมันรู้สึกมันซีดแต่ละซีดนี่มันบิ้วบิ้วในใจมันทำให้จินตนาการคิดไปนู่นคิดไปนี่ แต่หารู้ไหมว่าพอซีดซีดไปเริ่ม <coughs> ทุกวันผมรู้สึกว่าปอดเปิดผมจะไม่ไหวไปไม่รอดแล้วไอ้ซีดซีดนี่ไปไม่ไหวไปไม่ไหวฮะ
คนที่จะลดละเลิกอบายมุขได้นั้นนะครับ สิ่งสำคัญประการแรกคือจิตใจจะต้องเข้มแข็ง นะครับเพราะว่าเรื่องของการลดละเลิกนั้นเป็นเรื่องของการต้องทวนกระแสโลก ค่านิยมของสังคมส่วนใหญ่ปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเรื่องอบายมุขเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล้าบาร์ม้ามวยหวยเบอร์นะครับถือเป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นหมายความการที่เราจะลดจะละจะเลิกสิ่งเหล่านี้ได้นะครับ เราจึงจำเป็นจะต้องเป็นคนที่มีจุดยืนจะต้องไม่หันเหไปตามสังคมไม่หันเหไปตามค่านิยมที่ผิดๆนะครับ ผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องของคนติดไฮโล แกติดไฮโลนี่ติดมากทีเดียว ติดถึงขนาดที่ว่ามรดกที่มีมาจากพ่อแม่นะครับเป็นเรื่องสวนไร่นาจำนวนมากมายเนี่ยขายเกือบหมด ลูกชายเห็นไม่เข้าท่า บอกว่าถ้าปล่อยให้พ่อติดไฮโลอย่างนี้สักวันหนึ่ง จะไม่มีแม้แต่ที่ซุกหัวนอน วันหนึ่งแกจูงควายออกไปหน้าบ้านตรงหน้าบ้านมีโอ่งใบหนึ่งตั้งอยู่ เสร็จแล้วแกก็จัดการเฆี่ยนตีควายอย่างไม่ยั้งมือ พ่อเห็นเข้าพ่อก็ถามแกจะตีควายทำไม ผมจะตีให้มันลงไปในโอ่งพ่อ แกจะบ้าหรือไงโอ่งใบนิดเดียวควายตัวเบ้อเร่อเบ้อร่าจะตีมันลงไปในโอ่งได้ยังไงลูกชายสวนทันควันเลยบอกทำไมจะไม่ได้ล่ะพ่อที่เลือกสวนไร่นาไม่รู้กี่สิบไร่ ผมจะเห็นพ่อเนี่ยทำให้มันหายลงไปในรูไฮโลได้ โอ่งใบนี้นะครับ มีความกว้างกว่ารูไฮโลตั้งเยอะทำไมควายตัวแค่นี้ทำไมจะลงไปไม่ได้ยังมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของคนใช้ทีเด็ดเศรษฐีใช้ให้ไปซื้อเหล้า บอกว่าให้รีบไปรีบมานะอย่าทะเลถลายอย่าโอเอ ปรากฏว่าเจ้าคนใช้หายไปครึ่งวัน กลับมาอีกทีซื้อเหล้ามาไม่ใช่ซื้อเหล้ามาอย่างเดียวซื้อกับแกล้มมาด้วย แถมมีหมอมีโสเภณีพ่วงท้ายมาด้วย ไอ้สิ่งแค่นั้นยังไม่สร้างความประหลาดใจให้กับท่านเศรษฐีเท่ากับว่าเจ้าคนใช้ไม่ทราบนึกยังไง ดันไปซื้อโลงศพติดมาด้วย ท่านเศรษฐีเห็นโลงศพก็เลยถามเจ้าคนใช้ไปว่า จะซื้อโลงใส่พ่อกันหรือไง นะครับเพราะถามอย่างนั้น เจ้าคนใช้จึงรายงานพันในทันใด บอกผมรู้ใจเจ้านายซึ้งจึงเตรียมมา เมื่อกินเหล้าต้องกลับแกล้มแถมผู้หญิง เห็นสุขจริงในเบื้องต้นคนเสาะหา แต่บั้นปลายไม่พ้นหมอร้องขอยา หมอรักษาหากไม่หายก็ตายลง ผมจึงเตรียมโลงใส่ในที่สุด ผมสมมุติเหตุการณ์ไว้ไม่ใช่หลง เศรษฐีนั่งฟังตะลึงถึงกับงง สติคงกลับคืนสู่อยู่กับตัว กินไม่ลงปรงตกยกไปเถิด ตายแล้วเกิดชาติไหนไม่ขอชั่ว ส่วนโลงนั้นขอเอาไว้เตือนใจตัว กันเมามัวดีแน่ๆของแท้จริง ยามคนเราเกิดมามาแต่ตัว กลับเมามัวเมาไม้เอาหลายสิ่ง ยามเราตายร่างกายไม่ไหวติง นอนแน่นิ่งทิ้งตัวเราเน่าในโรง บางคนต้องใช้วิธีสะกิดกันหนักๆนะครับจึงจะทำให้นึกได้นะครับความจริงการเลิกเหล้าเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องใช้วิธีอย่างในนิทานหรอกครับตอนนี้ขณะนี้ถึงแม้เราจะยังละเลิกอบายมุขไม่ได้ เนื่องจากกำลังใจยังไม่เข้มแข็งพออย่างน้อยที่สุด ขอให้เราลดลงบ้างก็ยังดีครับ ลดอบายมุขเพื่อความสุขแก่ตัวท่านและครอบครัวอันเป็นที่รักของท่านเองครับขอบคุณครับ
สาธุค่ะ โหสาธุสาธุจริงๆเลย
ฮะ อาจารย์บรรเจิดนี่นักบรรยายธรรมเลยเหรอ
ค่ะ อาจารย์มาเจิดเป็นนักบรรยายธรรม
อืม
แล้วก็เขียนหนังสือธรรมะนะคะ
โอ้
แล้วจนกระทั่งสนใจในผลงานของอาจารย์ก็เลยเชิญอาจารย์มาร่วม
โอ
ทำงานของภาสอนด้วยในเรื่องของการผลิตรายการกฎแห่งกรรมตอนนั้น
้ โอ
อาจารย์ก็เลย้เป็นหัวหอกสำคัญแล้วอาจารย์ยังพูดเก่งอย่างนี้อีกก็เลยเชิญมาออกทีวีวาที
โอ
ในยติที่เกี่ยวกับอบายมุขแล้วเป็นไงล่ะ
้ เออ
ชัดเจนไหม
ก็ยกไอ้พวกชาดกยกอะไรต่างๆขึ้นมา
โอ้โหมามันชัดน่ะมันของแท้ที่ท่านศึกษามาแต่น่าเสียดายอาจารย์มาเจิดเสียชีวิตไปละ
อืมอืม เหรอฮะโอ
ค่ะอายุสั้นไปนะ
้ คือจริงๆเนี่ย
เสียชีวิตไปละ
พวกบันบันนี่จะเกี่ยวกับธรรมะเยอะบรรเจิด
อืม อือฮึ
บรรจบ
อือฮึ
บรรจงอะไรพวกนี้นะ
บรรจบอาจารย์บรรจบ
เออจำไหมจำไหมนะเออทำไมมันอย่างนั้นน่ะ
อาจารย์บรรจบ
ทำไมมันต้องเกี่ยวกับธรรมะ
ไม่รู้สิเขาต้องไปถามพ่อแม่ท่าน
นะ
<laughs> อย่ามาถามดิฉัน ดิฉันมีหน้าที่จัดขึ้นมาแล้วดูสิคะเห็นว่าแต่ละคนนี่วาจาพอพูดเรื่องธรรมะก็ไปได้สวยนะ
<laughs> เหรอฮะ เออ เออ
อย่างเงี้ยเรามีใช่ไหม
อาจารย์เฉลิมชัยดูดิ
อาจารย์เฉลิมชัยเงี้ยโอ้โห
โอ้นี่ตอนนั้นยังปิ๊งอยู่เลยนะ
หนุ่มเฟี้ย
แล้วยกตัวอย่างอาจารย์เฉลิมชัยมันนะไอ้เรื่องเกี่ยวกับจะขอยาเมียเนี่ยนะเออ
ว เพื่อนทำงานกองทะเบียน
เออ
เราได้ไอเดียดีจังเลยอ่ะ
เออมันมาหย่าอยู่เรื่อยมันระหว่างสภาพที่มันเมาเงี้ย
เดือนหนึ่งมันมา 3 ครั้งมันมายาหิ้วมาเชีย
เออ ก็ทำใบหย่าให้มันไป
ก็เลยบอกเฮ้ยไม่ต้องกังวล
เออ
เราทำใบยาอัดซีล็อกไว้แล้วตอนนั้นสมัยนั้นเขายังก๊อปปี้ซีล็อกกันไว้นะ
เออ เออ อืมอืม
มาแล้วเหรอยาเอาเมียชื่ออะไรไอ้ทิพย์ใส่ลงไปไอ้ทิพย์ใส่ไปเลยเอายาแล้วนะเสร็จเรียบร้อยเอาไปเลยเป็นสุขปะ
เออ เออ ใส่ไปเลยเอาไปเลย ไปเรียบร้อย เออเดี๋ยวอีกไม่กี่วันมาอีกแล้ว
นี่ เดือนนึงมา3 ครั้ง เพื่อนก็เลยซีล็อกเอาไว้เลย
เอ
เพิ่งได้ความรู้นะ
อก็มันดีนะ เนี่ยเขาบอกไอ้เรื่องเมาอย่างเงี้ยไอ้อบายมุขเนี่ยมันไม่รู้ตัวก็มีเรื่องเล่าไง
ค่ะ ว่า
เขาบอกว่าผู้ว่าราชการจังหวัดหนึ่ง
เรื่องเล่านี่หมายความเล่า
เรื่องเหล้าที่มันเกี่ยวกับเหล้าด้วย
อาจารย์
ก็ปรากฏว่าผู้ว่าราชการจังหวัดหนึ่งอะนะแกแบบไปเขาเรียกว่าผู้ว่าขี้เมาอะเมาจริงๆเมาก็
เอาผู้ว่าเมาซะเองเหรอ
คือด้วยความเป็นผู้ว่าก็ไม่คงไม่ขนาดเมาอยู่ในที่ทำงานยังเมาอะ
โอ้โห
แล้วเมาอย่างงู้นอย่างนี้อะไรต่างเนี่ยนะ แล้วปรากฏว่าก็ไม่มีใครเตือนได้เพราะผู้ว่าไงใช่ไหมอย่างอะไรต่างเนี่ยนะ
เพราะว่าเดี๋ยวโดนผู้ว่า
โอ้แล้วปรากฏว่าวันหนึ่งเนี่ยนะอยู่ๆแกก็เห็นเอ้ยมันอย่างงอนอย่างนี้แกก็มันใครเข้ามาเนี่ยแกก็เซ็นไปเลยมีอยู่วันหนึ่งนะ
เมาอย่างเงี้ยเหรอเมาอย่างเงี้ยนะ
เมาเนี่ยมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยก็นั่งอยู่ที่โต๊ะงานก็มีคนเอาเอกสารมาวางไว้
ค่ะ
ผู้ว่าก็มองอะไรเอกสารอะไร มีลายเซ็นแกอยู่ด้วยนะ
อ้าวยังไม่สั่ง
ก็มาสั่งแล้วไงตอนนั้นสภาพร่างกายมันดีอะนะ
อ๋อสั่งแล้ว ดีแล้วถึงได้เห็นว่ามีลายเซ็น
เอ๊ะ เห็นลายเซ็นอยู่เอ๊ะใครอะเอ๊ะเราเซ็นเรื่องอะไรไปเซ็นว่าอ่านรายละเอียด ปรากฏเป็นหนังสือลาออก
อาจารย์ เขียนไว้แล้ว
หนังสือลาออก
ตอนเมา
ตอนเมาเซ็นไว้
เพื่อจะมาให้ผู้ว่าอนุมัติ
ผู้ว่าเห็นอ๋อ นี่กูเซ็นลาออกไปตอนไหนเนี่ยนะปรากฏลูกน้องมันไม่ได้ส่งนำลงเรื่องอะนะโอ้โหจากนั้นผู้ว่าตื่นขึ้นเลยนะ
ลายมือเรา ตอนเมา หายเมา
หายเมาจากนั้นกูไม่เอาอีกแล้ว
เลิกเหล้าเลย
เลิกเลย
เพราะผู้ตายดีนะไม่เซ็นอนุมัติไปด้วยเลยใบลาของตัวเอง
ใช่ไหม ก็นมัดไงก็เซ็นลาออกไง
เซ็นลาออกว่านั้น
คือว่าเซ็นลาออกนี่ก็เสร็จแล้วอะถ้าจะเอาจริงๆอะเขายื่นขึ้นไปที่ข้างบนเนี่ยเรียบร้อยไปแล้ว
อ๋อเซ็นลาออกเสร็จแล้ว ค่ะนึกว่ารอเอาผู้ว่าอนุมัติอีกคน
ไม่ต้องอนุมัติเดี๋ยวส่งไปข้างบนมันก็ต้องเสร็จแล้วเป็นเรื่องแล้วถูกไหมฮะ
โอ้โห แต่
โอ้โหทีนี้หายเมาเป็นปลิดทิ้งเลยก็เรียกว่าไปเจอเขา
แล้วก็ปลิดทิ้งเลยนะ
ใช่ไหม
ไอ้คำว่าปลิดทิ้งเนี่ยมันหมายถึงไงยะ
หมายความว่ามันจะไม่กลับมาอีกแล้วไง
อ๋อปลิดไปเลยเด็ดขั้วกันไปเลย
หลุดไปเลยคือไม่เอาอีกแล้วคือคล้ายๆว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับมันปิดทิ้งหายไปปิดทิ้งเลิกเป็นปิดทิ้ง
เลิกเหล้าได้เลย
อ้าวก็ต้องเลิกสิไม่เลิกกันมัน
โอ้โหเด็ดขาดจริงๆเลย
ใช่ไหม อย่างเงี้ยคืออันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่าวงบางอย่างเนี่ยใช่ไหมนี่เพราะอบายมุขเนี่ยนะคือเสียอนาคต
ค่ะ คือไอ้เรื่องอบายมุขเรื่องเหล้าเนี่ยมันเกิดขึ้นสำหรับบางคนนะที่มันถึงจุดเปลี่ยนของเขาได้
อืม อืม เออ
นะเป็นบุญตัวนะอย่างเคยเล่าอย่างที่บอกอาจารย์สมเกียรติที่เราเคยอ่านข่าวด้วยกันแล้วอาจารย์
เออ อ่าอ่า
ติดบุหรี่
เออ
แล้วถึงเวลาปั๊บอาจารย์อยากเลิกบุหรี่อาจารย์ทิ้ง
อันนี้เคยเล่าแล้ว
บุหรี่ทั้งที่เหลือนะ
เราเคยพูดเรื่องบุหรี่อ่ะ
ทิ้งลงไปในถังขยะแล้วเสร็จแล้วหยิบขึ้นมา สูบอีกไม่ได้แล้วเลิกเด็ดขาด
บุหรี่ก็ต้องพูดถึงอาจารย์สุขุมเมื่อกี้นี่ไงในเทปมา
อาจารย์สุขุมก็มา
แล้วทุกวันนี้แกก็ยังสูบอยู่นะ
อาจารย์สุขุมก็ไม่เคยพูดเรื่องเลิกบุหรี่นะ
แกไม่เคยแกบอกแกลงทุนมาเยอะแล้วไง
พูดเรื่องติดบุหรี่
เรื่องติดบุหรี่
กว่าจะหัดได้เนี่ยโอ้โหผะอืดผะอมขมขื่นแทบตายแล้วเมื่อติดมาได้แล้วเนี่ยทำไมจะต้องให้เลิก แม้กว่าจะเป็นได้จนกระทั่งทุกวันนี้แล้วสาเหตุที่อยากที่ติดบุหรี่เพราะ
เออ
อยากเป็นพระเอก
เออ
ตามที่ป๋าสออาสนะจินดาโอ้โหบุหรี่สมัยนั้นเท่นะกับพระเอกต้องสูบเอาไว้เท่มากเดี๋ยวมีอีกหยุดเอาไว้ตรงนี้นิดหนึ่งเดี๋ยวมีตอนต่อไปค่ะว่าแต่ละคนนั้นน่ะเขารังเกียจอบายมุขเราขนาดไหนและทำไมเมืองไทยยังมีอยู่
เดี๋ยวมีต่ออีกใช่ไหม เออ เออ